คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำค่ำคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์ศรัทธาของคุณสิริภาตระกรุดแก้วร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกรุดแก้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะ การให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณรุ่งโรจน์ให้คุณสิริภาตระกรุดแก้วจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสันคุณพนมแสงสีและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ สร้างกุศลอุทิศให้แก่ ญาติและเทวดาทั้งหลายครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
มาฟังปาฐกถาเรื่องวิปัสสนานี่อยากจะไปนิพพานกันใช่ไหม ยิ้มกันเป็นแถวๆแล้วยิ้มกันนะพยักหน้าอยากจะไปนิพพาน อาจารย์แนบก็ยิงคำถามไปเลย ที่นิพพานน่ะไม่มีตาหรอกนะ ตาไม่มีหรอกนะที่นิพพานเอาเว้ย ไม่เอา อ่า ที่นิพพานไม่มีตาเอาไม่ไม่เอา นิพพานหูก็ไม่มีนะ เนี่ยเออตาก็ไม่มีหูก็ไม่มีจะเอาหรือนิพพานนะสายหน้ากันดอกแดกดอกแดกไม่เอาไม่เอา จะเอาตาจะเอาหูไปนิพพานด้วยมันจะถึงนิพพานได้ยังไง และแกก็ถามว่า ตาเนี่ยมันเป็นขันธ์ไหม หูเนี่ยมันเป็นขันธ์ไหม ทุกคนก็เป็น เอามันเป็นขันธ์น่ะ ที่ไหนมันเป็นขันธ์ที่นั่นก็มีการแตกดับมีการย่อยยับ นั้นนิพพานจึงไม่มีขันธ์ ในเมื่อตามันเป็นขันธ์ก็ต้องไม่มีที่นิพพานตา หูก็เป็นขันธ์จึงไม่มีหูที่นิพพาน แอมตาก็ไม่มีหูก็ไม่มี จะเอาไม่นิพพานไม่เอา นั่นแสดงว่าจะเอาขันธ์ห้าชุดนี้ไปอยู่ที่นิพพานกันพอบอกว่าตาไม่มีหูไม่มีก็ไม่เอาละ เอา ถ้าลงที่นิพพานตาไม่มีหูนี่ไม่มีอ่ะ อุตส่าห์ทำบุญกันมานะหมดเกินเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆนะ และจะไปอยู่ที่นิพพานตาก็ไม่มีหูก็ไม่มีเราไม่เสียท่าเลยเนี่ยหมดเงินไปเท่าไหร่เนี่ย แทนที่จะไปอยู่ที่นิพพาน พอนิพพานก็บอกไปอยู่ที่นั่นแล้วไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บและก็ไม่ต้องตายด้วย เป็นอมตะ แต่แค่บอกว่าตามันไม่มีนะที่นิพพานเนี่ยไม่เอาละ คิดว่าไปที่นิพพานมันต้องมีที่มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายที่ที่มันไม่แก่ เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น นั่นคนก็ยังเข้าใจผิดคิดว่านิพพานมันต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เรามี แล้วถ้าไปนิพพานแล้วไม่มีหูไม่มีตาอะไรจะไปอะไรดูจะอะไรไปฟังกันนะ นี่ พูดให้เราได้เข้าใจกันซะก่อนนะ เพราะเราอยู่กับขันธ์ก็เลยติดใจอยู่กับขันธ์ โดยที่ไม่รู้ว่าอยู่กับขันธ์ นั่นที่นิพพานก็เข้าใจว่าน่าจะมีขันธ์มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายอย่างนั้นแหละ แล้วก็ให้เข้าใจก่อน เข้าใจถึงคำว่าโลกุตระกุศลนั้นพ้นจากการท่องเที่ยวในภพทั้งสามแล้ว ภพทั้งสามน่ะมันมีขันธ์ท่องเที่ยว แต่ที่นิพพานน่ะมันหมดขันธ์แล้วเขาเรียกว่าขันธวิมุตติพ้นจากขันธ์แล้วไม่มีขันธ์แล้ว รูปขันธ์ก็ไม่มีเวทนาขันธ์ก็ไม่มีสัญญาขันธ์ก็ไม่มีสังขารขันธ์ก็ไม่มี วิญญาณขันธ์ก็ไม่มี เอาถ้ามันไม่มีอะไรจะไปมีอะไร ก็มีนิพพานนะ จะเอาอะไรจะเอาขันธ์หรือจะเอานิพพาน <laughs> จะเอาขันธ์ก็ต้องแก่ต่อไป <laughs> ต้องแก่ต่อไปต้องเจ็บป่วยกันต่อไปแล้วก็ต้องตายกันต่อไปถ้าจะเอาขันธ์นะ ถ้าไม่เอาขันธ์ก็ไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายแล้วก็ไม่ต้องเกิด เราก็เป็นห่วงแล้วครูไม่เกิดแล้วจะเอาอะไรไปเกิดแล้วจะอยู่กันยังไง <laughs> กลัวไม่ได้เกิดอีกเอาแล้วกันเอามาศึกษากันต่อไป นะเอาเป็นว่ากุศลน่ะที่พ้นจากภพทั้งสามมามี กุศลที่ทำให้พ้นจากภพทั้งสามมามี ไม่มีในกามภพไม่มีรูปภพมีมีอรูปภพกุศลตรงเนี้ย เรียกว่าโลกุตระ กุศล พูดให้เข้าใจง่ายว่า กุศลน่ะมันมีอยู่สองชนิด วัตตกุศล กุศลที่ทำแล้วทำให้มีการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดเรียกว่าวัตตกุศล กุศลที่ทำแล้วต้องทำให้ต้องเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดเรียกวัตตกุศล กับกุศลที่ทำลงไปแล้วทำให้พ้นจากเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดเรียกว่าวิวัตตกุศล การที่เรามาปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยเป็นกุศลขั้นวิวัตต กุศล แต่ที่เราไปทำบุญตักบาตรใส่บาตรถวายทานถวายสังฆทานไหว้พระรับศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันเป็น วิเป็นวัตตกุศล ศีลห้าก็เป็นวัตตกุศลนะศีลแปดอุโบสถศีลกุศลกบฏสิบรวมถึงของพระคุณเจ้าสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทก็เป็นวัตตกุศล ส่วนวิวัตตกุศลนั้น มีรูปนามเป็นอารมณ์ ไม่ได้มีศีลเป็นอารมณ์ไม่ได้มีสมาธิเป็นอารมณ์นะ แต่ต้องมีรูปนามเป็นอารมณ์ถึงจะเป็นวิวัตต กุศล เอาดูต่อไป พระพุทธเจ้า แสดงถึง อามาอากามาทีนวกถา กามาทีนวกถา ถ้อยคำที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงโทษของกาม ส่วนมากเราจะเรียนแค่กามคุณอารมณ์หก เราจะไม่ได้รู้โทษของกามคุณอารมณ์ แต่วันนี้เราจะเรียนถึงโทษของกามคุณอารมณ์กันละ กามคุณอารมณ์นั่นเป็นเรื่องของ ขันธ์ห้า โทษของกามคุณอารมณ์ตรงนี้หมายถึงโทษของขันธ์ห้านะ หมายถึงโทษของขันธ์ห้า ให้เราได้เข้าใจไว้ก่อน ให้ทานก็เรียกว่าทานกุศล มีอวิชชาเป็นปัจจัยนะ นะศีลกุศล ก็มีอวิชชาเป็นปัจจัยท่านจะตกใจไหม ทานที่เราบริจาคทานที่เราทำกันทุกวันนะ มันมีอวิชชาเป็นปัจจัยนะ กุศลใดที่มีอวิชชาเป็นปัจจัยกุศลนั้น เรียกว่าวัตตกุศล จะดันทานกุศลศีลกุศลเนี่ย มีผลอยู่ที่กามสุคติ ให้ทานก็มีผลอยู่ที่กามสุคติ รักษาศีลก็มีผลอยู่ที่กามสุคติ เจริญสมถกรรมฐานก็มีผลอยู่ที่ รูปฌานอรูปฌาน ตา ฉะนั้นทานศีล มีอวิชชาเป็นปัจจัย พระพุทธเจ้าจึงบอก ผู้มีศรัทธา ต้องการถวาย สังฆทาน ต้องการจะถวายจีวรแก่สงฆ์ เอาจีวรมากอง เอาจีวรมากองสูง ถึงพรหมโลก กองสูงถึงโลกของพรหมเลยนะ ก็ยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับการเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง โอ้โห ท่านทั้งหลาย พูดอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่าจะมายกย่องวิปัสสนาในประเสริฐกว่าแต่เราต้อง เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตัดสิน พอไม่เอาคำสอนพระเจ้ามาตัดสินไม่พอครับ ต้องเอาเหตุผลมาตัดสินด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเหตุผลมาตัดสินมี ท่านจะบริจาคเงิน เอาเงินมากองสูงถึงพรหมโลก ก็ยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับเจริญวิปัสสนา เอาจีวรมาสูงถึงพรหมโลก ถวายแก่สงฆ์ก็ยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับเจริญวิปัสสนา ฉะนั้น ใน ทักขิณาวิภังคสูตร ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนถึงเรื่องของทักขิณาทาน <coughs> เทียบ เทียบ สร้างโบสถ์สิบหลัง สร้างวิหาร สิบวิหารวิหารคือวัดนะ สร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างโบสถ์สิบหลังสร้างวัดสิบวัด แล้วก็ จะให้ทาน ถวายทานแก่โสดาบันร้อยครั้ง ถวายทานแก่สกทาคาร้อยครั้ง ถวายทานแก่พระอนาคาร้อยครั้ง ถวายทานแก่พระอรหันต์ร้อยครั้ง ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าร้อยครั้ง ถวายทานแก่พระพุทธเจ้าร้อยครั้ง ถวายทานแก่พุทธเจ้าพร้อมทั้งสาวกของพุทธเจ้าอีกร้อยครั้งยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง นี่พระพุทธเจ้าแสดงแก่เวลามาพราหมณ์ พุทธเจ้าแสดงแก่เวลามาพราหมณ์ ถึงอานิสงส์ของการเจริญวิปัสสนา ทำไมสร้างโบสถ์สร้างวิหารให้ทานแก่พุทธเจ้า ขนาดอย่างละร้อยครั้งอย่างละร้อยครั้งยังมีอานิสงส์ไม่เท่ากับถวายเท่ากับเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง เอาอะไรมาวัด เอาเหตุผลมาวัด เพราะอะไร เพราะสร้างโบสถ์สร้างวิหารถวายทานแก่พุทธเจ้าทั้งหมดนั้น อารมณ์มันไม่ใช่รูปนาม อารมณ์มันเป็นวัตถุกามเข้าใจไหมฮะ อารมณ์มันเป็นวัตถุกาม มีเงินเป็นอารมณ์มีทองเป็นอารมณ์มีโบสถ์เป็นอารมณ์มีวิหารเป็นอารมณ์มี โสดาบันมีสกทาคามีอนาคาแม้แต่มีพระพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็ยังไม่ประเสริฐเท่ากับมีรูปนามเป็นอารมณ์ เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่ารูปนามเป็นอารมณ์นั้นสามารถที่จะเข้าถึงมรรคญาณผลญาณได้ แต่วัตถุกามที่มาเป็นอารมณ์โบสถ์วิหารเงินทองจีวรต่างๆที่ถวายพุทธเจ้า มันไม่สามารถที่จะเข้าถึงมรรคญาณและผลญาณได้ ฉะนั้นผลมันต่างกัน กุศลจากการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัด วัตถุทานที่ถวายแก่พระอริยบุคคลมีพุทธเจ้าเป็นต้นน่ะ มันเป็นวัตถุกาม มันเป็นวัตถุกาม ส่วนอารมณ์ที่เป็นรูปเป็นนาม มันเป็นอารมณ์ของปัญญาสามารถที่จะนำให้เกิดญาณได้ แล้วเกาอะไรมาวัดว่า มีอานิสงส์น้อยกว่าการเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง อะไรเป็นเครื่องตัดสินว่าเป็นวิปัสสนาหนึ่งครั้ง ญาณ ญาณมีทั้งหมดสิบหกญาณ ญาณใดญาณหนึ่งได้เกิดขึ้นแล้วหนึ่งครั้งมีผลมากกว่าสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารมากกว่าถวายทานครับ ฉันต้องตั้งคำถามว่าท่านเข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณบ้างหรือยัง ถ้าถึงนามรูปปริเฉทญาณได้แล้ว นั่นแสดงว่าท่านได้บุญมากกว่าสร้างโบสถ์สิบหลังสร้างวิหารสิบหลังถวายทานแก่พุทธเจ้าร้อยครั้งพันครั้ง เพราะนามรูปปริเฉทญาณนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดปัจจยปริคญาณ ปัจจยปริคญาณก็เป็นปัจจัยเกิดสัมมัสนญาณสัมมัสนญาณก็เป็นปัจจัยให้เกิดอุทยพญาณ ญาณต่างๆก็เป็นปัจจัยให้เกิดเข้าถึงโคตรภูญาณเข้าถึงมรรคญาณและผลญาณได้ ขอให้ได้ก้าวถึงสัก หนึ่งญาณ แต่ถ้าหากว่านามรูปปริเฉทญาณยังไม่เกิด ยังมีอานิสงส์ ไม่เท่ากับผู้ที่ทำให้นามรูปปริเฉทญาณเกิด ฉะนั้นขอให้เราได้เข้าใจนะที่เรา ทำกุศลกันมาเนี่ยทำบุญตักบาตร จะเสมอด้วย การเจริญวิปัสสนาหนึ่งครั้ง เป็นไม่มี ฉันก็ต้องพยายามนะฮะ พยายามทำให้วิปัสสนาเกิดขึ้นสักหนึ่งครั้ง ตอนนี้วิปัสสนามันยังไม่เกิด แต่ทุกท่านหันหน้าตรงวิปัสสนาแล้วนะ เหลืออย่างเดียวยังไม่ได้ก้าวขึ้น หันหน้าตรงละ แต่อินทรีย์ยังไม่แก่กล้าที่จะก้าวเข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณ ฉะนั้นจงตั้งใจความเพียร มีความเพียรต่อไป สิ่งที่จะทำให้เราทุกคนได้สมความปรารถนาในนามรูปปริเฉทญาณมีอยู่สามอย่างนะฮะ หนึ่ง อาตาปี ต้องมีความเพียร สองสติมา สติจะต้องอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันคือรูปนาม สามสัมปชาโน จะต้องมีปัญญารู้แจ้งความเป็นจริงนี่คือรูปนี่คือนาม อาตาปีสติมาสัมปชาโนนี่แหละ ที่จะเป็นปัจจัยให้ก้าวขึ้นสู่วิปัสสนาญาณที่หนึ่งถึงปัสสนาญาณขั้นสิบหกได้ ฉะนั้นเราก็เอาลองมาศึกษากันต่อ ตกลง ทานกุศล ก็มีอวิชชาเป็นปัจจัย เพราะในขณะบริจาคทานมีรูปนามเป็นอารมณ์หรือเปล่าฮะ มีไหมฮะ ไม่มี ท่านก็มีข้าวสุกขนมสดแล้วเป็นอารมณ์ ไม่ได้มีรูปนามเป็นอารมณ์ มีแต่ข้าวสุกขนมสดนั้นเป็นอารมณ์ ดังนั้นทานจึงมีอวิชชาเป็นปัจจัย ข้าวสุกขนมสดนั้น มันเป็นอารมณ์ของอวิชชา ศีลกุศล ศีลห้าศีลแปดอุโบสถศีลศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบก็มี วิรัตเจตนาเป็นปัจจัย นะไม่ได้มีรูปนามเป็นอารมณ์มีวิรัตเจตนาเป็นอารมณ์ ก็ยังไม่มีรูปนามเป็นอารมณ์ ทั้งทานทั้งศีลมีผลอยู่ที่กามสุคติ ฉะนั้นอย่าเพิ่งพอใจอย่าแค่อยู่แค่บริจาคทาน อย่าเพิ่งพอใจอยู่แค่การรักษาศีล เพราะการบริจาคทานการรักษาศีลนั้นยังเป็นเหตุให้เกิดมีขันธ์ห้า แต่มันเป็นขันธ์ห้าในสุคติในเทวโลก ทำให้ได้ขันธ์ห้าในสุคติในเทวโลก แต่พระพุทธเจ้าบอกกับเราว่าไงที่ไหนที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นมีสุขหรือมีทุกข์ฮะ ที่ไหนมีขันธ์ที่นั่นก็มีทุกข์ใช่ไหมคะ หมดขันธ์เมื่อไรก็หมดทุกข์เมื่อนั้นใช่ไหม เราต้องเอาคำสอนของพุทธเจ้าพร้อมกับเหตุผลมาเป็นเครื่องวัด แล้วเราก็จะได้รู้และก็จะได้เข้าใจชัดว่าเออ เราทำบุญ บุญที่เราทำนี้ก็ได้แค่กามาวจรกุศล เป็นบุญที่ยังมีอวิชชาเป็นปัจจัย เป็นบุญที่ทำให้ได้ได้รูปนามขันธ์ห้าเกิดในสุคติเทวโลกไม่ใช่เป็นบุญที่ทำให้พ้นจากการเวียนว่ายเวียนตายเวียนเกิดนะ ทำใจตรงนี้ไว้ และกามสุคติก็คือ ขันธ์ห้าที่เกิดจากกามาวจรกุศล ขันธ์ห้าที่เกิดจากรูปาวจระ กุศล ขันธ์สี่ที่เกิดจากอรูปาวจระกุศลถึงไงก็ยังมีขันธ์อยู่นะฮะ ให้เข้าใจตรงนี้นะว่า กามกุศกามสุคติก็คือขันธ์ห้า ที่เกิดจากกามาวจระกุศลที่เกิดจากรูปาวจระกุศลและที่เกิดจากอรูปาวจระกุศล วันนี้ต้องเน้นกันหน่อย เพราะเป็นหัวใจ ไม่ได้บรรยายเรื่องอนุปุพพิกถามาตั้ง หลายปีแล้วนะเพราะว่า อนุปุพพิกถารุ่นนี้บรรยายเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ แล้วมันปีนี้มันห้าสิบเก้าเลยใช่ไหม ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ห้าปีแล้ว ฉะนั้นรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่น มีบุญ ที่ การบรรยายได้หยิบยกเอา อนุบุพพิกถามาเป็นแม่บทของการเรียนในรุ่นนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของวิปัสสนาขั้นต้นวิปัสสนาขั้น อนุบาลวิปัสสนาฉบับกระเป๋าวิปัสสนา ในสติปัฏฐานส่วนมากนะฮะ แต่วันนี้ แต่รุ่นนี้ เป็นความตั้งใจ เพราะผมไปบรรยายเรื่อง พุทธประวัติ แล้วก็บรรยายถึง อนุบุพพิกถาก็เลยคิดขึ้นมาได้ ว่าเออน่าจะหยิบยกอนุ เป็น อนุบุพพิกถามาบรรยายในรุ่นนี้ เพราะยสะเป็นคนแรก ที่ได้ฟังอนุบุพพิกถา สหายยสะอีกสี่
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุลแก้วรับเป็นเจ้าภาพขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณรุ่งโรจน์คุณสิริภาตระกุลแก้วมาณโอกาสนี้นะครับ คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณสัน คุณพนมแสงสีและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพ สร้างกุศลอุทิศแก่ญาติและเทวดาทั้งหลาย เอา พรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับ คืนนี้เวลาหมด หมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุก ขอความสวัสดี ขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณรุ่งโรจน์ คุณสิริภาตระกุลแก้วและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย